สวัสดีครับ ตามที่ได้เกิดเหตุปะทะกันระหว่างกลุ่มต่อต้านและกองกำลังของทหารเมียนมาบริเวณสะพานมิตรภาพแห่งที่สองฝั่งเมียนมาตรงข้ามอำเภอแม่สอดตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่ สิบเก้า เมษายนต่อเนื่องจนถึงขณะนี้และมีผู้หลบภัยการสู้รบข้ามยังประเทศไทยกว่าพันคนประกอบกับมีรายงานว่ามีกระสุนจากการต่อสู้ข้ามแดนมายังประเทศไทยจำนวนหนึ่งนั้นกระทรวงต่างประเทศได้ติดตามสถานการณ์ดังกล่าวอย่างใกล้ชิดโดยฝ่ายความมั่นคงของไทยได้เฝ้าระวังสถานการณ์บริเวณชายแดนอย่างเข้มงวดรวมทั้งดูแลความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่อย่างเต็มที่กระทรวงการต่างประเทศได้มีหนังสือถึงสถานเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำประเทศไทยเพื่อขอให้ฝ่ายเมียนมาใช้ความระมัดระวังและความยับยั้งชั่งใจเพื่อไม่ให้มีการละเมิดอธิปไตยและน่านฟ้าของไทยรวมถึงผลกระทบต่อความปลอดภัยของประชาชนบริเวณชายแดนแล้วภาคส่วนต่างๆของไทยได้ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในเบื้องต้นที่จำเป็นแก่ผู้หนีภัยการสู้รบที่ข้ามมาฝั่งไทยและหวังว่าสถานการณ์ต่างๆจะกลับสู่สภาวะปกติโดยเร็วโดยไทยพร้อมที่จะดำเนินการอย่างเต็มที่เพื่อนำความสงบสุขกลับสู่พื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาขอบคุณครับ